เรารอคอยเวลานี้มาทั้งปี เวลาที่จะได้ออกกำลังกายกับโรมัน เกเซนโก หนึ่งพันสองร้อย เมตรที่ไม่มีหยุดพัก ในการอบรมที่ไม่เหมือนใคร เซอร์เบีย มองโก อาเซอร์ไบจาน อุซเบกิสถาน รัสเซีย Sport Business Camp ปี สองพันสิบแปด ทำให้ผมได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของบริษัท ที่ปรึกษาคนหนึ่งได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ได้มองเห็นผลตอบรับที่ดี ต้องขอบคุณ Sport Camp ที่ทำให้ฉันได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ จากที่ได้ร่วมงานกับ Sport Camp ครั้งแรกผมได้ตระหนักถึงสิ่งหนึ่ง ว่าต้องหมั่นฝึกฝนกีฬาให้ได้มากกว่านี้ แต่หลังจากที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นครั้งที่สอง จึงได้รู้ว่าเราควรสร้างระบบของเราให้ดีขึ้น เมื่อมาที่นี่ตั้งแต่วันแรก หลายความรู้สึกหลายหน้าที่ ความรู้เชิงปฏิบัติมากมาย ผมยังไม่สามารถทำหลายๆสิ่งในเวลาเดียวกัน ผมชอบวิธีการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต สังคม และการฝึกอบรมตามโครงการโบนัส ตอนนี้หัวข้อที่ควรเอาใจใส่มากที่สุดคือทีม และผู้ร่วมมือทางธุรกิจ ผมได้เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจผ่านอินเทอร์เน็ต การใช้ประโยชน์จากโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น Instagram Zalo และ Facebook เราจะฝึกคุณให้ทำเงินออนไลน์ จัดระเบียบการจำหน่ายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านช่องทางการสื่อสารโดยไม่ต้องออกจากบ้านหรือบริษัท จากที่ได้พูดคุยกับสมาชิกคนอื่น ฉันจึงได้รู้ว่าต้องทุ่มเทและพยายามกับทีม ตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันควรจะทำยังไง และฉันพร้อมที่จะพัฒนาทีมของฉัน จากการสัมมนา Sport Camp คุณจะค้นพบว่าตนเองทำงานได้ดีขึ้น สามารถทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ขยายขอบเขตให้กว้างขึ้น คุณสามารถเอาชนะความท้าทายที่สุด ด้วยความรู้สึกใหม่ก้าวสู่เป้าหมายใหม่ และหลังจากสัมมนา Sport Camp ทำให้ประสบผลสำเร็จมากขึ้น คือโอกาสการสื่อสารโดยตรงกับหัวหน้าบริษัท สื่อสารโดยตรงกับเพื่อนประเทศอื่นๆ และยังได้ร่วมสนุกด้วยกัน สำหรับผมนี่คือการสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะนำไปสู่ผลสำเร็จได้อีกมากมาย ในบรรดาหน้าผาสูง นั่นเหมือนกับการทำธุรกิจของพวกเรา ทุกก้าวเดินที่ก้าวทำให้ผมรู้ว่านั่นมันคืองานของพวกเรา สามารถทิ้งอุปสรรคและความทุกข์ยากลำบากในการทำธุรกิจ การเดินทางครั้งนี้ยังช่วยให้ผมได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น เมื่อฉันได้ปีนขึ้นหน้าผาสูง ทำให้ฉันได้มีความหวัง และพวกเราไม่เคยยอมแพ้ เพราะพวกเรามีความตั้งใจมากกว่า ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ พวกเราบุกบืนเดินขึ้นเส้นชัยอย่างไม่ท้อถอย หลังจากได้เข้าร่วม Sport Camp ทำให้ผมได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ฉันต้องการไปพักผ่อนในโรงแรมหรูอย่างอาดิสัน มันต้องดีมากแน่ๆ รอบตัวคุณคือผู้ที่มีความทะเยอทะยาน และผู้คนที่มีอายุน้อย ที่มีความสนใจในด้านธุรกิจ ที่มีความรู้และความมั่นใจเป็นของตนเองสูงมาก ฉันได้เรียนรู้ว่าเพื่อนๆไม่เคยท้อถอยเลย พวกเราออกกำลังกายอย่างกระตือรือร้น ผมซิทอัพได้ สี่ร้อยสิบห้า ครั้ง ผมรู้ว่าผมทำได้มากกว่านั้น ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ในด้านธุรกิจก็เหมือนกัน Sport Camp ปีนี้น่าจดจำมาก ทำให้ฉันได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ จากเพื่อนๆหลายๆประเทศ เพราะใครๆก็ต้องการที่จะพัฒนาธุรกิจของตนเองออกนอกประเทศ และมีธุรกิจสากลเป็นของตนเอง ฉันวางแผนทางธุรกิจแนวคิดเชิงบวกในการพัฒนาทีมของฉัน น้อยที่สุดคือ ห้าหมื่น สำหรับผมนี่คือประสบการณ์ที่น่าจดจำ แต่ก็ยังคงตอบโจทย์ไม่ได้หมดเลย เกี่ยวกับความรู้สึกนั้น ภายใต้เซอร์เบียในอนาคตผมต้องการให้ทีมของผมทั้งหมดได้เข้าร่วมการสัมมนานี้